โอเคครับวันนี้กลับพบกับผมกับช่อง Topstory เช่นเคยครับวันนี้กลับพบกับรายการลุงหมีพาเล่นครับโอเคครับวันนี้ก็จะเป็น trick ง่ายๆครับในการตีบวกด้วยความรวดเร็วครับตอนแรกที่ผมลงไปมันอาจจะช้านะอันนี้จะเป็น trick สำหรับการตีบวก กิจกรรมตีบวกนะโอเคเราก็กดไปที่ตีบวกก่อนเลยนะนี่แล้วก็ ปกติเวลาผมจะใช้ผมจะเลื่อนมาเลือกอย่างนี้ใช่ไหมมันจะเลือกช้านะ เนี่ยมันจะกดอย่างเงี้ยมันจะช้าใช่ไหมนี่ตีปกติปุ๊บ นี่ติดอย่างเงี้ยบวก6ปุ๊บเห็นไหมติดด้วยแล้วก็ เวลาเราจะตีต่อเนี่ยปกติผมบอกให้เลื่อนจากข้างล่างไหมแต่ถ้าเราเกิดเรามีของเยอะเราไม่ต้องเลื่อนจากข้างล่างก็ได้เรากดเนี่ยกดนี่แล้วกดค้าง กดตีบวกเนี่ยแล้วกดต่อเลยนี่ เนี่ยแล้วก็กดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเป็น trick ตีบวกประมาณนี้ฮะนี่มันจะทำให้เราแบบไม่ต้องไปเลื่อนหาเราก็เช็ค orb จากข้างบนได้เลยเนี่ย ว่าไหนไม่ได้ใช้ก็เลือกแล้วก็ตีไปเลยนี่ เป็นสูตรตีเร็วนะนี่จัดไปเลยฮะเดี๋ยวจะบวกแค่20ไม่รู้จะของจะพอหรือเปล่านะโอเคกดไปนะ แล้วก็พยายามอ่าน orb ด้วยว่า orb อันไหนมันดีก็เก็บไว้นะแล้วก็ล็อกไว้นี่ประมาณนี้ เนี่ยขึ้นโอ้ติดรัวๆเลยรอบนี้ บวก9นะฮะเอา11แล้วโอ้โชคดีจัด ไปต่อเรื่อยๆเอาอีกเสื้อไหนไม่มี orb แล้วก็กดตีรัวๆเลยครับนี่มันจะเป็น ทำให้เราตีง่ายขึ้นนะเนี่ยกดรัวอย่างนี้เลยนะฮะจะกดในมือถือหรือว่า กดในไอ้นี่ก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราต้องดู orb ก่อนนะนี่กดไป โบะไป เริ่มไม่ติดแล้วเริ่มไม่ติดแล้ว โอเค เอา14ปุ๊บมารัวมันจะกดรัวอย่างนี้มันมีโอกาสติดเยอะนะฮะ นี่กดนี้ปุ๊บ โบะไป โบะ ไม่ติดแล้ว แล้วก็เตรียมเงินเตรียม item ให้พร้อมสำหรับการตีบวกนะมันก็จะทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นแล้วก็ฟาร์มได้เร็วขึ้นนะนี่ประมาณนี้ เห็นไหมของไม่ได้ใช้ option ไม่ตรง option ไม่ค่อยดีก็ยกเลิกได้ครับนี่ประมาณนี้ R15 ก็เอามาตีบวกให้หมดฮะ แต่ของต้องเลเวลเท่ากันนะฮะมันจะได้แบบ เวลามันเด้งขึ้นไปตันมันจะได้แบบ สวยๆนะโอเคเอาประมาณนี้แล้วกันโอเคครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับตรงนี้โอเค